สวัสดีค่ะ ที่นี่บ้านสวนไม้หัวดอกสวยนะคะ ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่เคยเห็นกันหรือเปล่าเอ่ย นี่ดอกคุณนายตื่นสายนะคะเพื่อนๆ ดอกคุณนายตื่นสายสีสวยๆเป็นร้อยสีนะคะ ที่นี่อำเภอพนัสนิคมจังหวัดชลบุรีค่ะ บ้านเราปลูกดอกคุณนายตื่นสายนะคะ บนพื้นที่ประมาณสองไร่ค่ะ นู่นมองไปนู่นสุดลูกหูลูกตานู่นเลยนะคะ แล้วก็โซนทางนี้นะคะ ก็ไกลไปจนถึงนู่นเลยนะคะ คุณนายตื่นสายล้วนๆเลยค่ะ นี่แบบนี้นะคะ สีสวยๆแบบไหนเดี๋ยวให้ดูกันใกล้ๆนะคะ คุณนายตื่นสายสีนี้ มาจากมาเลเซียค่ะ เธอชื่อสะเธอชื่อสายน้ำผึ้งนะคะ ส่วนสีนี้มาจากมาเลเซียเหมือนกันนะคะ มีความคล้ายคลึงกันกับสายน้ำผึ้งมากๆเลย แต่สีส้มชัดเจนกว่าเยอะนะคะ สีนี้ชื่อป๊อปคอร์นไฟค่ะ อ่า คราวนี้เนี่ยถ้าเพื่อนๆอยากรู้ว่าคุณนายตื่นสายสีสวยๆที่บ้านเรามีสีอะไรบ้างนะคะ ทักทายกันเข้ามาค่ะที่ Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยค่ะ หรือจะโทรศัพท์มาที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง สาม เจ็ด ก็ได้นะคะ ยินดีให้คำแนะนำปรึกษาการปลูกดอกคุณนายตื่นสายสำหรับทุกๆคนเลยค่ะ อย่าลืมติดตาม Facebook Fanpage ไม้หัวดอกสวยนะคะ วันนี้ยุงลาไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย